หูยสายซิลวาเนียน
งานนี้สายกระต่ายมาหางานอัปเดตแล้ววันน
สวยเนอี้ะ
จะบอกว่าเป็นไง วัสดุนี่
เงาวับเลยอ่ะ
เงาวับเลยหนานะ ก็คือไม่ใช่วัสดุบางๆนะ ตัวนี้เอาไว้เล่นกับของจริงได้เลยนะจ๊ะ
อืม นี่นี่เซ็ตของมันเป็นรถโรงเรียน
ใช่ ไปหากระต่ายมาใส่ตามนี้
<laughs> เคลื่อนที่
รถห้องสมุดเคลื่อนที่ครับผม อ่านี่ในชุดมีอะไรบ้างฮะ มีม้า
มีม้าหมุน
มีม้าสปริงฮะเหมือนที่อยู่ในสนามเด็กเล่นเลย
มีสไลเดอ ร์ นี่อะไรนี่อะไร
นี่ ชิงช้า
ชิงช้า อันนี้คืออะไร เชลฟ์หนังสือ
เชลหนังสือพี่พี่ชิก้า มันสามารถเอาหนังสือออกมาได้ไหม
เอาได้
เอาไปให้กระต่ายอ่านใช่ไหม
วิ เอาออกมา
ใช่
แหมเอาออกมาได้ใช่
ได้ก็จัดเรียงเอาได้
คือทุกเล่มเอาออกมาได้หมดเลยนะ
ตามความชอบ
ขยับได้ฟึบวับนี่
นี่มีโต๊ะนักเรียนด้วย
อ่าเฮ้ยไหนขอดูดิ
มีข้างบน ข้างบนเขาทำอะไรได้บ้าง
รถ อ่ะเป็นโกบอลไงจ๊ะ
โอ้โห
เออเอาไปหากระต่ายมาเตะบอลกันนะ
อ้าวท้ายรถมีด้วยนะ
ท้ายรถเป็นไง อู้ท้ายรถปิดได้ไหมพี่พี่ซิ
ปิดได้
ปิดได้มา
เอออ่ะ
ให้ดูใกล้ๆนี่วัสดุ
งานเงาวับ
งานดี
รถคันใหญ่นะ ไม่ได้เล็ก แต่ว่าต้องไปหากระต่ายเพิ่มเติมเอาเองนะจ๊ะ